นี่เรามากินลาบเป็ดต้มเป็ดต้มเป็ดอยู่ อะไรนะ
เราไปหาปู
ภูผาม่านโอ้ไม่ใช่ใช่ไหมแม่ภูผาม่านใช่ไหม อยู่หลังเขานะโอ้นเห็นไหมเขาเขาเขา ร้านร้านอะไรสุวรรณาร้านเนี้ยราคาลาบเป็ด ไม่เอาน้ำอะไร
เออลืม มีน้ำอะไร
วิวสวยมากอะ
มีน้ำอะไร
เธอดูดิวิวยังสวยทำไมทำไมฟ้ามันมืดเลยหลังฝนฟ้าหลังฝนนะ เป็นไง เราจะมากินลาบเป็ดกันนะฮะ กินลาบเป็ดให้ดู ไม่อยากจะบอกใครมาภูผาม่านอย่าปวดท้องเข้าห้องน้ำ <laughs> มันไม่มีห้องน้ำปั๊มก็ไม่มีนะจ๊ะมันเป็นที่ที่กันดารมากแล้วก็แบบมีแต่ธรรมชาติภูเขาต้อง
มีปั๊มปตท ภูเขาข้างภูเขาอู้ฝั่งนู้นยิ่งดี
ต้องหา ต้องหาที่พักหรืออะไรอย่างเงี้ย
ฝั่งนู้น
เอาน้ำเปล่าเหรอ
ฝั่ง ฝั่งนี้ไม่ไม่มีภูเขาแต่ฝั่งนั้นข้างภูเขาเลย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นแบบที่ทำกินทำนาทำอะไรเอาขวดใหญ่ไปเลยนะแม่ กลับไปบ้านก็ได้น้ำ หลังหลังเขาหลังเขา
แกเอา ข้าว เหนียวเหรอ
เออกินข้าวเหนียวก็ได้ ปั้นข้าวเหนียวให้กินหรอก มีคนอยากให้ไปกินข้าวเหนียวไม่ไปกินข้าวเหนียวแล้วนะ นี่ลาบเป็ดกับต้มเป็ดแล้วก็ผักสวนผักเลยแล้วเนี่ย
อืม
ถ่ายอะไรถ่ายแม่เนอะเนี่ยให้เห็นหน้าแม่หน่อยโอ้ย เราก็ฝากคิดถึงคิดถึง ลาบเป็ดน่าจะอร่อยในภูผาม่านอะ
หน้ายังมันไม่ได้ ทาอะไรเลยไม่ได้ทาแป้ง
นะวันนี้จะกินข้าวเหนียวนะฮะ นี่คือข้าวเหนียวคงกินไม่หมดหรอกรู้ <laughs> นี่ผักอะไรผักขาวต้มแบบ หม้อใหญ่มากเลยค่ะ
ข้าวไทย ข้าวนี่แหละมันแต่ แต่ก่อนปู่ย่าปลูกไว้แม่ถอนจนเป็นมันตายละ
ตอนจนแห้ง เนี่ยข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกับลาบเป็ด ข้าวเหนียวกับลาบเป็ด อืม ข้าวเผาเป็ด หอมดี นี่ผักอะไรผักแพรวเหรอ
แพรว
ผักแพรวหนึ่งกินกับอันนั้นแหละ แหนมเนือง
ซุปหน่อไม้
แหนมเนือง
ซุปหน่อไม้ก็อร่อย
เนี่ยชอบกินผักอันนี้ผักอะไรนะผักคาวเหรอแม่ทำไมมันมันใบไม่เหมือนกันมันใบเล็กๆอ่ะ ที่กินกับอันนั้นไหมเออทำไมมันคาวจังเลยอ่ะ กลิ่นคาวๆอ่ะ เดี๋ยวจะลองกินกับผัก เป็ดกับผักนะฮะ ห่อปานเมี่ยงอะแน่อืม มันคาวจริงๆอ่ะ
อืม
ผักอะไรนะคาวคาวทองคาวพัว
โอ้โห
คาวทองเหรอลาบเป็ดชื่ออะไรสุวรรณอะไร
อืม
เป็นร้านกาแฟด้วยนะ ต้มเป็ด กินน่าจะได้สองสามคนแล้วมั้งนะต้มเป็ดนะ
อืม
เนื้อยังเปื่อยปาดลาบเป็ดไงครับ เสียงอะไรแม่ โอ้เสียงพริกไหนต้องเอาพริกด้วยเหรอ
อืมใบมะกรูดกรอบๆอ่ะ
เอาเหรอมีมีใบมะกรูดด้วย
กรอบเลย
มะกรูดทอด
อืม
อืมเออว่ะมันก็อร่อยอยู่นี่ใบมะกรูดทอดกับพริกทอด
เข้ากับลาบเป็ดเลย
อืมเออเข้ากับลาบเลย
ใบมะกรูด
อืมทอดกับกรอบๆนะแซ่บน่าจะอร่อยที่สุดในบัวมากเลยอ่ะ
แต่ก่อนแม่ก็ทอดทอดแบบนี้แหละทอดมะกรูดกรอบๆกินกับลาบเป็ดแต่มันเดี๋ยวนี้ขี้เกียจเป็นขี้เกียจทอดกว่าจะทำเสร็จก็ยากแล้วใช่ไหมมันจะมาทอดพริกทอดใบมะกรูดทำคนเดียวมันยาก
ร้านนี้อร่อยอ่ะ มันหอมๆอ่ะ กินกับอันนี้ กินผัก เนี่ยชอบกินหนังมันอ่ะ หนังเป็ดอ่ะ มันคาวจริงนะใบเนี้ย <laughs> มันขาวๆมันคาวเหมือนปลาแบบเนี้ยมันคาวเหมือนปลาเลย
แต่มันต้านมะเร็งนะ
กินมันอ่ะ อันนี้ใบบัวบกเหรอ มีใบบัวบกด้วย กินแต่ใบมันเหรอ อันนี้ใบบัวบกใช่ไหมนะ เออ อันนี้ก็ขาวค่ะ แต่มันก็เหมือนน้ำใบบัวบกแหละ
อืมอะไรนะ
อารมณ์เหมือนใครเคยกินน้ำใบบัวบกนะมันจะแบบเขียวๆ น้ำคนเวลาอกหักกันนะ ออกเขียวๆ กินเหมือนกันเลย เขาเอานี่เหรอปั่นนะ
อืมนี่แหละ
น้ำใบบัวบกเขียวๆ
นี่แหละปั่นทำ
อืม
ก็คำเราชอบกินแต่ก่อนเมียลุงเวทนะแม่ตอนแม่เด็กๆเห็นแต่เพิ่นกินน้ำอันนี้ละ
น้ำเลย
มาบวก
น้ำใบบก
แม่ก็เลยกินตาม
น้ำใบบกจริงๆมันดีนะมันเขียวๆ แต่ว่าพี่เป็นคนหนึ่งที่กินแต่แบบเขาเรียกว่าอะไรครับ กินแต่แบบพวกผักอะ ดีที่ชอบกินผักอะ ความหมายอะ
นั่นแหละป้าคำถึง ลุงเวทตายก่อนป้าคำยังไม่ตายเลยตอนนี้
แล้วคำแก่กว่าเหรอ
ไม่แต่ยังไม่ตาย เพิ่นชอบกินผัก
คนกินผักน่ะจะมีวิตามินไม่ป่วยง่ายมีวิตามินจากผักอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็เป็นคนหนึ่งที่กินผักนะ
แม่ยังกินเยอะ ผักเป็นตะกร้า
ว่าว่าว่าดีที่ว่าชอบกินผักนะคือเด็กบางคนก็ไม่กินเลย
ไม่กินเลย
แบบมันมีความเหม็นๆเคี้ยวๆแต่บอกว่ามันมีประโยชน์มากนะ
ถ้าไม่กินผักเหมือนกับว่าเรา
อืม
กินข้าวไม่อิ่ม
ไม่กินผักมันเหมือนกับกินอาหารไม่ครบห้าหมู่
เหมือนกับเราอืม
มันไม่มีผัก
เหมือนกับเรารู้สึกว่าข้าว มื้อนี้ไม่มีประโยชน์เลย
ใส่ข้าว ผักแพรว
จะได้จะได้เลยไปเอา
ผักแพรวนี่มันเหมือนกับจะต้องกินกับแบบเขาเรียกว่าอะไร กินกับอะไร แหนมเนืองไม่ต้องกินกับแหนมเนือง มันถึงเข้ากันดี กับผักอะไรนะ ผักอะไรแม่ที่กินกับไอ้ แหนมคุกนะ
ผักอีเลิศ
อีเลิศเหรอ
ใบชะพูอะไรเขาเรียก
ชะพู ไม่ใช่ภูขาวใช่ไหมคนละอันใช่ไหม มันคล้ายๆกันนะแต่ว่าไอ้นั่นมันจะใบใหญ่ๆ
ใบชะพูแล้ว
ฮะ
ใบชะพู
ใบนั้นจะเป็นใบใหญ่ๆเขียวๆแต่ใบขาวเนี่ยน่าจะเป็นแบบ
อืม
ใบเล็กๆอ่อนๆนะสีมัน ปลาต้มเป็ดอย่างเปื่อย กินข้าวเหนียว เนี่ย จิ้มกับข้าวกินกับลาบเป็ด นี่เห็นปะ หกเบิร์ด <laughs> หกหมด ทำหกหมดเหรอพี่ พี่เคยกินข้าวข้าวเหนียวในรอบศตวรรษแล้วนะ <laughs> ศตวรรษที่อยู่กับแกรี่มาหลายเดือน ต้มเป็ดอย่างแซ่บเลยอะ เนี่ย จำข้าว บางคนก็แบบเอาใส่น้ำอะ <laughs> กินใบบัวบก อืม อืม มีแตงพี่ไม่ชอบแตงฮะ ไม่ไม่ไม่ชอบแตง แต่ตำแตงกินอยู่เลย แตงเป็นกับไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> มันมีอันนึงแม่แกลี่พูดให้ฟังว่าเด็กเด็กน้อยแกลี่บอกว่า เอาผักให้ให้เด็กกินนะเขาบอกว่า เอามาให้กินทำไมฉันไม่ใช่กระต่าย <laughs> แกลี่พูดแบบ ฉันไม่ใช่กระต่ายฉันจะกินทำไมผัก <laughs> เด็กน้อยอยู่โรงเรียนที่เมืองจีนอะ แบบจะทิ้งทุกอย่างที่มันเป็นผักลงพื้นตลอดเลย ฉันไม่ใช่กระต่าย <laughs> แต่มันเป็นแต่ว่าเด็กคนนั้นอ้วนนะ เขาน่าจะแบบกินแต่พวกแป้งพวก พวกอะไร พวกที่ไม่มีประโยชน์อะไปป่ะ เด็กที่ไม่กินผักอะ เด็กๆควรกินผักนะฮะ โอ้ข้อได้ข้อ ของชอบคือข้อมันเนี่ย อืม ข้อเป็ดข้อไก่ข้อเป็ด อืม แนะนำมาร้านนี้เลยใครมาภูผาม่านนะ อร่อย อยู่กลางทุ่งนา <laughs> กลางทุ่งนา
ทำในห้องนี้
อยู่กลางทุ่งนา ทุ่งนาจริงๆอากาศดีฝนตกด้วย กี่โมงอะ ขอไปตัวไปกินก่อนนะ ไม่รู้จะกินหมดน่าจะหมดติบข้าวติบหนึ่งตอนเย็นไม่ต้องกินเลยข้าว ข้าวบ่าย ไปแล้วบ๊ายบาย นู่นน่ะแม่เสื้อแดงแรงฤทธิ์ <laughs> บ๊ายบาย